สวัสดีค่ะ ยังคงอยู่ในเมืองสต็อกโฮล์มเหมือนเดิมค่ะ ตอนนี้เราจะอยู่ในย่านเมืองเก่าค่ะ โชคดีมากเลยที่เดินมามีตลาดพอดีเลยค่ะ เขาจะจัดในช่วงคริสต์มาสนะคะ มีร้านขายของเล็กๆมากมายเลยค่ะ ตรงนี้จะเป็นสายไหมเหมือนบ้านเรานะคะ แต่จะเป็น packing แบบนี้ละค่ะ ผู้คนมากมายออกมาจับจ่ายใช้สอยนะคะ ตื่นเต้นมากเลยค่ะที่ตรงนี้มีตลาด ปกติจะไม่มีนะคะ อาจจะมีตลาดในช่วงคริสต์มาสถึงปีใหม่ อันนี้ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะคะ อันนี้เขาจะประดับไว้ช่วงคริสต์มาสค่ะ มีร้านขนมเยอะแยะเต็มไปหมดค่ะ อาจจะเป็นขนมสมัยก่อนเหมือนบ้านเราเลยค่ะ ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันอีกตามเคย บรรยากาศร้านจะเป็นอย่างนี้ค่ะ จะเป็นร้านเล็กๆ ติดๆกัน ขายของหลากหลายค่ะ ของกิน ของใช้ ของฝาก จะตกแต่งด้วยไม้เป็นซุ้มเล็กๆ เขาอาจจะเก็บหลังจากปิดงานค่ะ ตรงนี้จะเป็นไส้กรอกนะคะ ร้านเฉพาะไส้กรอกเลย ไส้กรอกเหมือนกันค่ะ จะเป็นไส้กรอกที่แตกต่างกันค่ะ บรรยากาศค่อนข้างจะน่ารักเหมือนเดิม และผู้คนเยอะแยะมากมายเต็มไปหมดเลยค่ะ อากาศไม่หนาวมากค่ะ ติดลบ 2 องศา ยังคงชิลๆเหมือนเดิมค่ะ ชอบมากเลยใช่ไหมคะ ขอบคุณมากเลยนะคะที่ติดตามรับชม บ๊ายบาย โชคดีค่ะ